โอ้งามแฮงถ้าเบิ่งมองนี่พี่น้อง โอ้สองดอกว่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับเฮานะคะ ในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
พบพ้อกันยามกลางคืนอีกแล้ว
แม่นค่ะ วันนี้สาวภูไทก็มากับบ่าวภูไทคือเก่าค่ะ นี่ถุงมือสาวภูไท
ยังมาบ่ได้พี่น้อง
สองคนเด้อค่ะ บางคนหลายคนอาจจะเข้าใจว่าสาวภูไทมาคนเดียว มา <laughs> คนเดียวไม่ได้ค่ะกลางคืน มากับบ่าวภูไทนั่นแหละค่ะ
ตากล้องครับ
ตากล้องค่ะ ถ้ามาคนเดียวก็ยาน <laughs> ยานนะคะ วันนี้สาวภูไทก็พามาไต้เห็ดตะไคร่ค่ะ มาจอบเพราะว่า
ว่ามันยังเหลืออยู่บ่เนาะ
คือ แม่นมาเมื่อนั้นมันยังนิดเดียวเนาะเหลือนิดเดียว แต่ว่ามานี่ก็เห็นแล้วล่ะค่ะ เห็นสองสามดอกละก็เลยจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันจะงามปานใดค่ะไปไปดูน้ำสาวภูไทบัดนี้
โอ้ดอกนี้ก็งาม แต่บ่ใหญ่ปานใด
เฮ็ดมะป่ายเนาะ
อีกดอกหนึ่งก็อยู่ว่างนี้ อืม สิบ่ค่อยบานเด้อฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วสองมื้อสามมื้อแล้ว
แม่นค่ะ สาวภูไทได้เห็ดถ่านมา
ผลงานมา ไป
ชิโลดอกหนึ่ง
อยู่ทางพุ่นล่ะ
ทางพุ่นละบ่
พุ่นล่ะอ่ะจะย่างไปเบิ่ง
จะอยู่หม้องใด บัตรเพิ่นละบาน
น้อยบาน
เป็นอะไรบาดนี้ <laughs> ไป ไป โอ้ยขายาวๆ
เห็นเห็ดกอพี่น้อง
นี่มาบเดียวบานเลย
โอ้ดอกนี่เป็นจั่งซี้
พวกโดบอยู่
ครบดอก อืม โอ้งามแฮง
งามแฮง บ่าวผู้ไทยเห็นมื้อนั้นดอกสำเร็จเหรอ
โอ้ยน้อยๆ
เติบไวอยู่เนาะ
อืม โถมาฮอด
โอ้พยานนะบ่าวผู้ไทยเอ้า
เอ้า
เรียบร้อย
ให้ไปเลยนะ
เห็ดปวก
มีดอกนี่ พวกตาบ เป็นกลางเดิน
โอ้ยแมงเอ้ย แมงเข้าดัง
นี่ประเทศไทย
บอกโอ้เสียงนะ เสียงดังดี
ตก โอ้หลายยี่ห้อเลยพี่น้องนี่มัน เห็ดกอมันแหละ
เห็ดกอ
กอเป็นยังไง
ดอกได้แต่ขา ขาไม่ได้
ต่อมาอีก
เห็ดตะไคร่โอ้ดอกน้อยพอดีแกง อ๋อ ขึ้นมางามแท้นี่ ว่างามกะ
แมงกิน
มีแนวกินอยู่เลย
นี่ครับเนาะ ปึ๊บโอ้โห งามครับ
ปาด เขียวงามขนาดนี้
หักแล้วบ่
หักมาจากขี้ดิน
อืม ดอกงามเลย
สองดอกไป
ไม่จะมีดอกหนึ่ง
ลูกพี่ดอกนี้ อืม หุ่นตัวมันกิน นี่
ยังจุดจีหน่อย นี่คน
ฮะ
หนุกงามบ่
เอ้า
ไม่ได้ถ่ายนี่ เก็บมองละดอก ถ้าเบิ่งมองนี่พี่น้อง โอ้สองดอกว่ะ งามงามไปเลย เอาเลย
มีหอยคนบีเอาดอกนึงเห็นไหมเลย
เมื่อวานนี้
อืม
มันสิบ่ได้ปานนี้พี่น้อง มัน
ปาด มาเบิ่นมึงดอกใหญ่ก็ดอกดีใช่ ให้ดอกเดียวนี่บ่
อืม เอ้า
นอนคลอเลยบ่
อืม
ขาสั้นๆนี่แซ่บไปนี่เนาะ
แกง สิได้ดอกหนึ่ง นิดเดียว
ดี โหนนี้ อ๋อทุกมือได้ทุกมือ
อืม ดอกใหญ่ขนาดดอกเดียวนะ
สมบูรณ์ไม่ได้คนยากสารอาหาร ขาแม่งเจาะขนาดเลย งามขนาด
ดอกดอกนี่บานงามงาม
โอ้แน่นขนาดเลย
อืม นี่อีกตัวนึง นี่อีก ดอกนึง พี่น้อง ที่คือกินก็รับละ นอนเฝ้า ลักเอามันก่อน
มันอิ่มมันจะนอนเฝ้าเนาะ
เออ กินอิ่มแล้ว มันห้อยมันกิน สองดอก
แหม่ ดอกงามเลย ยังกระบิ่ง
อืม อืมอีกดอกนึง ดอกนี้มันนี่ดอกพี่น้อง ดอกนี้มันเปื่อยแล้ว เอาลองดู เห็นบ่น้องผู้ เห็นบ่
เห็นอยู่เนี่ยดอกเลย
โอ้กำลังตุปุ
เห็นไว้ตั้งแต่เมื่อนั้นมันยังดอกน้อยก็เลยเว้นไว้
โอ้รุ่นนี้นะพอดีพอดีแกงแกงเลยพี่น้อง
แกงแซ่บ
แกงแกง
แกงแซ่บก็ว่าเนี่ย
แกงแกง
โอ้ต้องเบิร์นขึ้นไปพุ่นไปนี่
เริ่มแจ้งแล้ว มื่อนี้เป็นประวัติศาสตร์ทั่วป่าเรียบร้อยแล้วแต่หาก
ยังไม่ทันได้แจ้งครับ
ยังบ่ทันแจ้งปานใด
เขาโปกไว้ด้วยนี่ มันมีใบตองพร้อม
มา
แม่น
นี่ดอกน้อยผลงานเฮามื้อนี้
ประมาณครึ่งโล
อืมมันเป็นหม่องละดอกเนาะ
วันนี้มันมีหลายแล้วค่ะเพราะว่ามันจะว่ายว่ายรอบนี้เนาะ
แม่น เป็นรอบปิดท้ายของรอบนี้
แต่ก็ได้งามได้ดอกน้อยมาได้พอแกงอยู่แกงว่าจะแกงกินเทง
อืม
อันนี้ดอกบานเห็ดตะไคร่
อืม เอ้า
เห็ดรวม ไปนั่นเลยกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามภาษาผู้ไทยนำค่ะช่วงนี้กะต้องรอไปก่อนเพราะว่าจักเฮ็ดหยังจะออกอีกค่ะฝนมันเซาประมาณจัก สี่ห้า มื้อแหละ
อืม
มันก็เริ่มแห้งเริ่มแล้งเนาะถ้ายังได้เก็บนี่ก็เป็นเห็ดตะไคร่นี่แหละแต่ก็มองละดอกสองดอกค่ะ อย่าลืมกะอย่าลืมสาวผู้ไทยเด้อค่ะสาวผู้ไทยก็จะพยายามหาคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะฝากด้วยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ